นี่แหละก็คือจังเห็น
ก็มาเพิ่งนี่ล่ะก็เพิ่งเพิ่งบุญญาบารมีมาเพิ่งโชคเพิ่งลาภแล้วนั่นเพิ่งน้ำปูนี่ล่ะบ่แล้วก็ได้ อืมบ่เพิ่นว่าทั้งไหนมีดีทั้งไหนมีเด็ดทั้งไหนนั่นก็พอได้ฝากตอน เอฟ ซี อ่าคันเพิ่นถือเพิ่นมีโชคมีลาภจังซี่ก็ได้ มาเฮ็ดมาสร้างร่วมกันแม่น ใดก็ได้ เอาแล้วก็ได้ว่าเพิ่นเลี้ยงเลขเลี้ยงเบอร์
ถามว่าจะให้ไล่นี้โอ้ยบ่ต้องมานั่นครับเป็นไปบ่ได้ถามว่าพระมีเมตตามุทิตาอุเบกขาก็เป็นไปบ่ได้ นี่เขาบอกกันจังสิ เขานั่งอยู่ป่านี่จะว่ามีอหย่างเบิ่งเขาว่าเบิ่ง เขาสิสอบเบิ่งพระองค์นี้มึงมีความเมตตามึงเว้าคือจังมึงเว้าได้บ่น้อผีสางนางใหม่เขาก็เบิ่ง มันเขาบ่มี ถ้า จะให้ไล่หนีไปไปไปบ่ต้องเข้ามา ข่อยก็ไล่บ่ได้ ขาดน้ำมึงสิเอออาจารย์มีหยังบ่ก็จมไปแบบแมบว่ามีน้ำมี หยังขาดบ่มันบ่ล่ะ
ครับ
อาจารย์ก็ไล่หนีบ่ได้ ก็คือว่า เว้าง่ายๆ กัดลิ้นตัวเองเข้าไปอาจารย์ไปกัด หักติดจากนั้นก็เท่ากับหูรู้ทั้งรู้อยู่กัดหักติด
ครับ
หักดิบ
อ่ะบ่ก็ไปบ่เป็นหยังเนาะ
อันใดสินั่นมันก็นั่น
เอาแล้วก็ได้ บัดนี้ว่าสิถามอาจารย์อยู่เมื่อคืนนี่มานี่เป็นไดนิมิตดีบ่ อ่า
เมื่อคืนนี่
ได้นั่งสมาธิบ่นิมิตดีบ่มีตัวดีตัวดีมาฝากบ่หรือจังได
ก็นั่งนั่งอยู่ ก็นั่งอยู่บางทีก็ว่ามันเป็นตัวแล้วมานั่ง <laughs> มาเห็นมา
โอ้ เห็นเป็นตัวบ่นี่
ว่ายเป็นตัวกี่เห็นแล้ว นั่งอยู่ประมาณสิบนาทีแล้วมา
ว้าย บ่
คำมือวาน
มาเลยติ
มากราบเลยผมผมสีทอง
อืม
ผมทอง ใส่ เสีย แขนกุดบัดนี้แกก็มาแต่ว่าแนวอยู่นี่มันผู้หญิงมันตายหลาย
อืม
เพราะว่าหมองนี้รักษาเอดเก่า
อืมอืมอืม
มาแล้วกับผู้ชายผิวดำใหญ่ผู้หนึ่ง ก็แต่แค่เมื่อเช้านี้พี่น้องเขาเจ้าก็มาหาอยู่
ครับ
พี่น้องเขาเจ้าบ้าก็เลยเว้าสู่ฟัง พอพอมาพ่อว่าสมาธิได้ก็มันแค่ละมามา มานั่งอยู่ทั้งผุนแล้วก็อยากนั่งทั้งผุนบัดนี้เขาก็มาเขาก็มากราบสามเทีย
ครับ
ผู้หญิงที่ผมยาวเพียง
ครับ
ปานนี้เด็กน้อยใส่เสื้อกล้ามผู้ลางคนก็มีม่านทองอยู่ก็มี
อืม
มานั่ง หาเฮา อันนี้เรื่องจริง เพราะว่าอันนี้ มีพยานอยู่
อืม
พี่น้องเขาเจ้าหมดละ
โอ้
มาเมื่อเช้าสองคนหัวโล้นๆแต่ว่า ก็ว่าเขาก็มาว่า อาจารย์ไปสันเข้าบ้านหนูเด้อว่าซั่น
อืม
บ้านนี้แกก็เลยว่า เป็นสาวอยู่ดิ
โอ้
แกก็บอกอายุแกอยู่ แกก็เลย บอกอายุแกว่าไออายุจักปี ฉันก็เลยถามอายุจักปี แกน่ะอายุ สาม สามสิบห้าปีกับเจ็ดเดือน แกตาย
อืมสามสิบห้าปีกับเจ็ดเดือนตาย
เอออายุแกสามสิบห้าปีเจ็ดเดือนแกบอกมาขึ้น
โอ้
อาจารย์เมื่อเช้าไป นิมนต์สันเขาบ้านหนูเด้อ ผมยาวพี่น้องแกกับผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งก็มาร่างดำใหญ่
ครับ
บ้าน ร่างดำใหญ่แล้วผู้ชายแล้วก็ทุกอย่างเด็กหน่อยเขาก็มา ไปออกสมาธิเขานั่งสมาธิอยู่ประมาณสิบหกนาทีแหละ
ครับ
แต่ว่าเขามันเขามันเขาเร็ว เขามากมากตาเอาเดี๋ยวมากราบเพียงเด็กหน่อยใส่เสียกำผู้ยิ่ง ผมยาวปะปาย้อมผมแดง
อืม
ผมแดงผมย่อยๆมามาได้จักหน่อย
อืม
เห็นปัดตูเป็นโตแล้วค่อย
โอ้ เขามาเขาว่าจังไหนเนี่ยนี่บัดนี้หลวงปู่
เพราะว่า อาจารย์มาพักบ่ มันบอกว่ามาพักอาจารย์มาปฏิบัติธรรมบอกว่าได้จิตแต่ละ
ครับ
แต่ว่า บัดนี้แกก็เลยมาบัดนี้ก็มันมันก็หลายคนเนาะเมื่อคืนนี่เดินจงกรมไปวัดคนนี้
ครับ
เดินย่างอ้อมร่างหุ่นเมื่อคืนไปก็มานั่งสมาธิอยู่ประมาณห้าทุ่ม
ครับ
ห้าทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มครึ่ง
ครับ
นั่งเข้าไปฟังธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่บาทอยู่ละ
ครับ
ไปแล้วก็ขอเข้าสมาธิเราว่าล่ะ เอาแล้วเด้อกิน ที่แล้วจะเป็นกินอันนั้นได้มา กินน้ำมันเป็นชิ้น
โอ้
เป็นชิ้นกับอันนั้นเพราะมันไม่มีรอยยางมันบ่ล่ะ
ครับ
เออมาคอมเมนต์มาเอา ก็เลย ก็คว้างกัน เอาแล้วเด้อมาอีกแล้วเด้อว่าสัน บ้านนี้แกใส่สุดนะ สีน้ำเงินแล้วผู้หนึ่งก็ใส่สุดขาวไล่ แต่ว่าผู้ ผู้มานั่น ก็แกตายได้สองสามมือนี่ละ หมดเผาหมดแล้ว <laughs> เออ
อืม ผู้มาก็ได้ โอ้ย โอ
แล้วเมื่อเช้าเลยก็ไปสันเขาเฮี้ยนแกแหม่
้ เหมาะ
เออ
ผู้ตายเนี่ย
เออ
โอ้
อีหลีแล้ว
แกมาบอกให้ไปสันเขาอยู่เฮียนเลย
เออ
โอ้
ข่อยก็เลย พอออก ออกสมาธิแล้วข่อยก็เลยมาแผ่เมตตาเขาข่อยก็ว่าอิทังเม มาตาปินางหัวตุสุขิตาหัวติมาตาปิตโลเขาจะแผ่ให้แม่เขาจะก่อน แผ่ให้แม่เราก็มาให้ญาติให้ญาติแล้วก็ให้ ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เราก็มาให้ เทวดาเทวดาเราก็มาให้เปรต
อืม
เปรตเราก็มาสัพพเวสี
ครับ
สัพพเวสีเราก็มาให้สรรพสัตว์
โอ
นั่นแหละข่อยก็ออก
้
เขาก็มาตอนนี้เขาก็เลยบอกว่า ก็เลยอาจารย์แกบอกว่าอาจารย์ หนูน่ะเป็นโรคมะเร็งตาย
อืม
ผู้ใดบอกคอยว่าโรคเก่าเจ้าที่ล่ะ
มีว่างอะไรอีกที
เออ หนูเป็นโรคมะเร็งตายว่าท่าน
ครับ
แกเป็นโรคมะเร็งตาย อันนี้พี่น้องเขาเลยบอกไปฟังนี้
ครับ
แกน่ะเป็นโรคมะเร็งตาย บัดนี้ไอ อายุแกน่ะ ตายนะ แกว่าหนูอายุก็สามสิบห้าปีกับเจ็ดเดือนหนูตายอาจารย์
อืม
นั่นละ
ก็ก็เลยเป็นที่มาของของเลขไอ้สามห้าเจ็ดนี่บ่อาจารย์
เออ
อืม
มันบ่ไก่กันหรอก
สามห้าเจ็ดนาทีแต่แต่วันก็ใกล้เคียงอยู่ดอกมื้อนี้ก็ไป อ่าพุ่นไปไอ้วัดเทพนิมิตมามื้อนี้ก็ได้เพิ่นก็ให้มาสามหา ห้าสาม ห้าสอง ห้าเก้าเพิ่นให้มา
อันนี้บันสวรรค์นี่สิ
ห้าสี่เจ็ดนี่
อืม
มันใกล้เคียงกันมากตัวนี้
เออหมดแล้วล่ะ แต่ว่าตัวเก่าจะถิ่ม
อืม
เอา
น่าปูได้ปะ
ให้นักนักนี่ไว้เด้อ
ไหน
มันมันสิเข้ามาถูกสุดได้นี่
โอ้
นี่ละเรียก
วันนี้นะอาทิตย์เขา
ตันตัวไม้ตัวตัวไม้
นั่นเนาะ อืมอืมเดี๋ยวนะ
ว่ากันไม่เอา ตัวเทิงนั่นละนั่นละตัวนั้น เอา
อันนี้เป็นสามห้าเจ็ดวะที่
เออ
เป็นสามห้าเจ็ดเนาะอันเป็นตัวห้าอ่าห้าสี่เจ็ดนี่ บ้านไชบ้านบ่
สวรรค์
แล้วสองสองนี่เด้ปู
ฮะ
สองสองนี่เด้
ของสวรรค์
โอ้สองสองของไชบ้านห้าสี่เจ็ดที่เราไปนั่งเนาะแต่เป็นยังก็เลขหลายโตนะครับซึ่งเราก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆเราไป อ่าป่านั่นป่านี่เราก็ได้มาแต่ว่าก็ถือว่าเลขใกล้เคียงกันครับพ่อพี่น้องครับแต่มีสามห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสี่ก็ถือว่าผิดแต้มเดียวนะครับเพราะว่าสังกัดเป็นตัวเดียวกันเลย ก็มีตัวเบิ้ลเป็นนาจะเป็นล่างนะครับสองสอง นะครับอันนี้ก็คือในส่วนเลขเบิ้ล อืมที่เพิ่นไปเอายุเบ้าเมื่อนั่นนะครับพ่อพี่น้องก็ที่จำได้อยู่สำหรับเลขชุดนี้นะครับ นี่ครับที่เพิ่นไปเอายุเบ้าเมื่อนั้น
แต่ว่าอย่าถิ่ม
พ่อพี่น้องก็ที่จำได้อยู่สี่ห้าแปดสามห้าแปดนี่ อ่า สี่ห้าแปดกับสามห้าแปดนะครับแล้วก็มีเก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์ที่ไปเอาอยู่เบ้ามือนั่นนะครับอันนี้สี่ห้าแปด สามห้าแปด เก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์ นะครับเลขชุดนี้ไปเอาอยู่เบ้ามือนั่นนะครับ เพราะนั่นก็สำหรับตัวเลขนะครับอาจารย์เราก็บอกว่า ให้เป็นแนวทางเด้ออืม ไม่มีไผรู้ดอกว่าเลขที่ออกตัวใดนะแต่ว่าได้มาตัวใดเราก็เว้าสู่กันฟังไปจังสั้น เราสัมผัสได้ตัวใดเรานิมิตได้ตัวใดเราก็เว้าสู่ฟังไปจังสั้นสิออกบ่ออกเราก็บ่รู้เราว่า เราบ่สามารถที่ยืนยันได้
โอ้โหแล้ว <laughs> ข่อยบ่ได้ให้เจ้าซื้อเด้ข่อยให้ซื้อ
ที่ฟันธงให้ได้ เราบ่รับประกันนะครับเพราะฉะนั้นกับตัวเลขทุกตัวก็เป็นใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ใช้สติดีๆในการวิเคราะห์ก็ขอเน้นอีกรอบว่าทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพราะฉะนั้นก็ การจะลงทุนก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าจะถืออกถือใจครับตัวเลขเจ้าของมักในใจก็ยิบลอตเตอรี่ใบสองใบ ไว้นะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือทั้งรัฐบาลได้อีกแนวทางหนึ่ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองอย่าลองเบิ่งเด้อครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเบิ่งครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ผู้ใดสนใจก็ประกาศจดไว้เด้อไปเสี่ยงไปนั่นเบิ่ง
ทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้นครับ
เที่ยมันแม่นมันหยังเกิดว่าได้เสี่ยงดอกเนาะเออ มันนี่ก็ที่สิบห้าแล้วครับโค้งสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะเขาเบิ่งเขามาชมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทางช่องชก
นะครับ
ทางช่องพงพระรวยก็กราบขอบบุญขอบคุณที่เขามาติดตามและเขามาเบิ่ง
ผ่านกันแล้วนะครับ ในเลขที่เป็นในที่นะครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนขอกราบสวัสดีครับ
สามห้าเจ็ดนะครับ